รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ช่วงบุญญาภาวนา ขออนุโมทนาบุญกับ ข้าวตราฉัตร บริษัท ที เอ ซี Consumer จำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ สวัสดีเดือนสุดท้ายของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนที่ทุกคนทุกท่านจะได้รับฟังพรดีส่งท้ายปีจากสามพระอาจารย์ ตามด้วยชาดกสนุกสนานจากหลวงตาแดง และการแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล หลังการสวดมนต์ไหว้พระ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ
การสวดมนต์ทำให้มีสมาธิ มีสติ มีความสุข ทุกจางหาย การสวดมนต์ทำให้นอนหลับสบาย จิตจะคล้ายได้เข้าเฝ้า พุทธองค์ ณ บัดนี้ ใคร่ขอเชิญทุกท่านตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนาปุชาจะปุชนียานังเอต มังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตา มังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะเส
ปัญ
จะเวนโยจะสุเสขิโตสุภาสิตาจยาวา
จา
เอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปา
ตานัง
ปุตตทาราสสังคโหอนากุลาจกัมมันตาเอตัม
มัง
คลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสัง
คโห
อนวาชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธรรมเม
สุเอตัม
มังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุ
เตจัก
ตัญยุตากาเลนะธรรมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติ
จะโส
วจาสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากา
ชาเอ
ตัมมังคลมุตตมังตโปจะพระมจริยันจะอริยสัจจานาทัส
นัง
เนปานาสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโล
กธรรมเมหิจิต
ตังยาสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุต
ตมัง
เอตาทิสานิกตวานัสสะพัตตมปราชิตาสะพัตตโส
เถง
ขาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ
ช่วงบุญญาภิวัฒน์ ขออนุโมทนาบุญกับ All Online ห้างใกล้บ้าน
เดือนสุดท้ายของปีทั้งที แน่นอนว่าทางรายการจะต้องมีพรดีๆ มามอบให้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งในวันนี้นะคะ จะเป็นพรธรรมะจากสามพระอาจารย์ ที่รับรองว่าทุกท่านจะต้องชอบ เราไปตั้งใจรับพรนั้นพร้อมๆกันเลยค่ะ
ธรรมะคือแสงทองของชีวิต ธรรมะคือดวงจิตผุดผ่องใส ธรรมะคือกำแพงป้องกันภัย ธรรมะคือนาวาใหญ่สู่พระนิพพาน ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังธรรมะโดยพร้อมเพรียงกัน
ขอเจริญพรปีใหม่พี่น้องญาติโยมคนไทยทุกๆท่าน ปีใหม่แล้วนะโยมนะเข้าศักราชใหม่แล้ว นะอะไรที่รู้สึกว่า ยังเหมือนกับเป็นหนี้หัวใจ นะยังเป็นเรื่องเดิมๆเก่าๆที่เก็บมาคิดซ้อนอยู่ในใจ นะทำให้ใจของเรารู้สึกว่ามันมีมลภาวะในใจมันอึมครึมมันเหมือนมีเมฆมีหมอกมีควัน ปีใหม่แล้วนะโยมนะทำใจให้โล่งๆโปร่งๆสบายๆวันนี้พระมาเยี่ยมถึงบ้านนะโยมนะพระมานั่งอยู่ในจอ เพื่อที่จะนำธรรมะเข้าไปวางอยู่ในใจ นะก็ขออยากจะให้เราทุกท่าน นะปีใหม่แล้วอะไรที่มันเป็นเรื่องเก่าๆที่มันทำให้หัวใจเราเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีก เจ็บด้วยเรื่องเดิมๆ ทั้งความรักก็ทำไมเจ็บ ไม่หยุดเสียทีหลายคนบอกว่า ถ้าหากว่า ชีวิตมันจะล้มอีกสักที ครั้งนี้จะขอเดินคนเดียวแล้วนะ ก็จึงบอกว่าแหมจริงๆก็น่าจะพูดคำนี้มาตั้งนานแล้วนะก็เห็นล้มมาเป็นสิบสิบครั้งแล้ว นะเรื่องความรักเนี่ย นะบางทีถ้าอะไรที่รู้สึกว่าใจของเรามันจะทำให้ไปทุกข์ด้วยเรื่องเดิมๆซ้ำๆ เหมือนกับเป็นการไปขยี้แผลตัวเองซ้ำๆ ปีใหม่แล้วนะโยมนะหนึ่ง ขอให้เรื่องความรักของเราจงเอาใจมาอยู่กับธรรมะเถอะเอาใจมาอยู่กับศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนากันเถอะ นะจะได้ไม่ต้องเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีกก็เป็นโครงสร้างของปัญหาเดิมๆในปีที่แล้ว นะเรื่องของครอบครัวนะเรื่องของการงานการเงิน นะซึ่งก็คาดหวังอะไรยากเหมือนกันนะ นะเนื่องด้วย นะสถาบันสถาบันการเงินหรือว่าเงินต่างๆเหล่านั้นเป็นเรื่องที่อยู่นอกตัวเรา แต่เราก็สามารถที่จะควบคุมและคอนโทรลเขาได้บ้าง ในเรื่องการทำงาน เราก็มีหน้าที่ในการทำงานไป นะใช้ ใช้ธรรมะเป็นเครื่องนำทาง บางคนเดินมามืดมาตลอดทั้งทางตลอดทั้งปี กี่ปีที่ผ่านมาก็ยังเห็นมืดอยู่อย่างนั้นคือเขาเดินไปก็ล้มไป ล้มเรื่องการเงินล้มเรื่องการงานล้มเรื่องเพื่อนฝูงมิตรสหายสุขภาพทุกอย่างล้มหมด ดังนั้นเมื่อทุกอย่างล้มหมดไปเนี่ย นะก็ขอให้ปีนี้ นะเริ่มตั้งมั่นให้ได้แล้วนะโยม นะเพราะว่า ในเรื่องของปีที่แล้วที่มันเป็นความเจ็บปวดเหล่านั้นเนี่ย ก็ขอให้เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็น มาเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราจะไม่ซ้ำรอยเดิมแล้วนะ นะเราจะ ซ้ำรอยเดิมในเรื่องของความดีในเรื่องบุญกุศลในเรื่องที่ทำให้เรายิ้มได้แต่อะไรที่จะต้องซ้ำรอยเดิมที่มันเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ขอให้เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นบทเรียน นะแล้วเดี๋ยวอะไรต่างๆมันก็จะดีขึ้นโดยตามลำดับ ปีนี้ปีใหม่แล้วแล้วก็จะต้องมีปีใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบนี้ทุกปีแต่ไม่รู้ปีหน้าจะมีเราอยู่จนถึงปีใหม่หรือเปล่าก็ไม่ทราบ ขอให้ใช้ปีนี้เป็นปีที่เป็นมงคลกับชีวิต นะสิ่งใดที่ชีวิตมัน ล้มลุกคลุกคลานบ่อยนัก ก็ขอให้ตั้งสติให้ดีๆนะโยม เดินทุกก้าวอย่างมีสติ ไม่รู้ว่าก้าวไหนเหยียบปุ๊บแล้วจะล้มคว่ำลงไปตั้งสติให้มากๆแต่ปีนี้เชื่อว่า เรื่องราวในปีที่ผ่านมาจะทำให้เราแข็งแรงขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้น และเราจะฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ด้วยดี ธรรมะปีใหม่วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านยิ้มรับปีใหม่แฮปปี้มีความสุขด้วยธรรมะ ขอเจริญพร
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่าน ในวาระดิถี ขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวียนมาบรรจบครบ ในครั้งนี้ ชักชวนญาติโยมสาธุชนทุกท่าน พอเมื่อถึงวันขึ้นปีใหม่เนี่ย เราก็มีโอกาสที่มาทบทวนชีวิตของเราทั้งหมดเลย มาทบทวนชีวิตว่า เมื่อ ปีที่ผ่านมาทั้งปี เรา ได้ทำสิ่งใดไว้บ้าง ได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ กับตัวเองเป็นประโยชน์กับครอบครัว เป็นประโยชน์กับสังคมเป็นอย่างไรมากน้อย มีสุขเป็นอย่างไรหรือว่ามีความทุกข์เป็นอย่างไรในชีวิต เวลาที่เราได้ทบทวนเรื่องราวในชีวิตของเราทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมา คงจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยแหละ กับการที่เราจะดำรงอยู่ในปัจจุบันอย่างมีสติปัญญา และคงจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเช่นเดียวกัน ที่จะ ก้าวไปในข้างหน้า กับวันปีใหม่ที่เกิดขึ้นและในวันต่อๆไป เวลาที่เราใช้ชีวิตอย่าง มีสติ มีปัญญา และมีความรักในตัวของเรา จะเป็นแรงผลักดัน นะความรักจะเป็นแรงผลักดันให้เราดำเนินชีวิตไปได้อย่างดี และเวลาที่เราดำเนินชีวิตไปด้วยสติปัญญาแล้วก็ความรักแล้วก็ดำเนินไป ชีวิตไปเป็นอย่างดีในชีวิตประจำวันแต่ละขณะนี้แหละ เราเองก็จะเป็นผู้ที่ เป็นพยานของความสุข เป็นพยานของความสำเร็จ เป็นพยานของบุญกุศลที่เกิดขึ้นในใจ เวลาที่เราเป็นพยานของความสุขอย่างนี้แล้วเนี่ย คนที่อยู่รอบข้างของเราเขาก็จะมีความสุขไปด้วย ดังนั้นเนี่ยจึงชักชวนญาติโยมทุกท่าน พอถึงวันขึ้นปีใหม่หรือว่าหรือว่าในวันใดต่อต่อไป นะใช้ชีวิตอย่างมีสติมีปัญญาแล้วก็มีความรักให้กับตนเองและก็แผ่ความรักนั้นให้กับผู้คนที่อยู่รอบข้าง จึงขออำนวยอวยชัย ให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน มีพลังกายที่เข้มแข็ง มีพลังจิตใจที่มั่นคง มีกำลังสติปัญญาในการที่จะ ดูแลชีวิตของตน ให้ดำเนินไปโดยดีและดูแลบุคคลอันเป็นที่รัก ให้ สมกับหน้าที่ ที่เราเกี่ยวข้องกับบุคคลที่รักนั้นโดยฐานะต่างๆขอเจริญพร
ร่วมใจโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเรารวมใจถึงวันปีใหม่เราต้อง
เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย เนื่องในดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อาตมาภาพมาขออวยพรปีใหม่ให้กับญาติโยม ปีใหม่นี้มีหยังเกิดขึ้นแน่ อยากจะย้อนกลับไปว่า เฮ็ดให้เฮาได้ทบทวนความหลังที่เกิดขึ้น เมื่อครั้งปีก่อน เอิ้นว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แต่ว่าการที่เฮาได้ผ่านพ้นอุปสรรค หรือเรื่องราวดีๆหรือเลวร้ายผ่านมา เราจะบ่ให้มันผ่านไปโดยขาดทุนศูนย์กำไรเปล่า เราจะเอาในสิ่งที่ผ่านไปนั้นมาเป็นบทเรียน เพื่อจะได้ทบทวนความหลังว่า ถ้าเกิดว่ามันบ่ดี เฮาก็สิได้เฮ็ดโตใหม่ให้มันดีเกิดขึ้นในวาระปีใหม่ดีทีนี้ ถ้าจะเกิดว่ามันดีอยู่แล้ว เฮาก็จะได้สร้างคุณงามความดีให้มันดียิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นจะให้ข้อคิดสี่อย่าง ประการที่หนึ่งก็คือได้ทบทวนความหลัง ประการที่สองเนี่ยให้เฮาเนี่ยได้ระวังความผิด ประการที่สามเนี่ย ได้เตือนจิตของตน และประการที่สี่จะได้ฝึกฝนพัฒนา ประการที่หนึ่งเนี่ยเฮาได้ทบทวนความหลังก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่า ถ้าเกิดว่าบ่ดีเนี่ยเฮาสิได้ปรับปรุงแก้ไขโดยเฉพาะตนเอง คนในครอบครัว ตลอดจนถึงคนในสังคม นี่เรียกว่าผ่านมาแล้วเฮาก็เอามาเป็นคู่ ประการที่สองเนี่ยก็คือได้ระวังความผิดนะ ความผิดเนี่ยพระพุทธองค์ก็เคยตรัสบอกว่าตนเตือนตนของตนให้พ้นผิด ตนเตือนจิตของตนไม่ได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือน ตนแช่เชือนใครจะเตือนให้ป่วยกาย เฮาก็ต้องเตือนตนเอง เพื่อจะรักษาระดับจิตใจ บ่ให้ตกไปสู่อบายบายสายต่ำ ให้รักษาระดับจิต โดยการตั้งอยู่ในคุณงามความดีโดยความบ่ประมาท จากที่บ่ดีก็ให้มันดี จากที่ดีอยู่แล้วก็ให้ดียิ่งขึ้นไป เพื่อจะประคับประคองจิตใจตนเองเป็นการฝึกฝนพัฒนา ประการที่สาม ได้เตือนจิตของตน อ่า โดยเฉพาะความคิดเนี่ย เป็นเปรียบเสมือนลิงเนาะ มันวอกแวกอย่างที่อาตมาเคยเว้าว่าใจของเฮาเนี่ย มันบ่แม่นจิต มันวอกแวกได้ เฮาก็ระมัดระวัง เตือนจิตของตนแล้วก็ประคับประคอง เพื่อจะเกิดเป็น พัฒสันดานนับเนื่องอยู่ในจิตในใจของเฮา และประการสุดท้ายได้ฝึกฝนพัฒนา คนเฮาเกิดมาแล้วเนี่ยต้องเรียนรู้ตลอดเวลา ก็ต้องพัฒนาตลอดชีวิต เพื่อประโยชน์สุขแก่ตนเองและคนในครอบครัวตลอดจนถึงประเทศชาตินะ เพราะฉะนั้นเนื่องในดิถีวาระปีใหม่อาตมาขออวยพรผ่านบทกลอนที่ไพเราะว่าขออัญเชิญพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์ กอบด้วยกิจธรรมะสว่างใส สังฆคุณร่วมรัฐรัตนตรัย อีกเทพไทยในสากลจักรวาล ร่วมอำนวยอวยพรวันปีใหม่ อย่าทุกข์ใจจงมั่งมีมหาศาล สำลิดผลก้าวหน้าในการงาน สุขสำราญขึ้นดิถี ปีใหม่เอ่ย ขอเจริญพร
ช่วงบุญญาภิรมย์ ขออนุโมทนาบุญกับ ผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ ลูกอม Fisherman's Friend รสเชอรี่
วันอาทิตย์แรกและวันอาทิตย์ที่สามของเดือนตลอดปีนี้ทางรายการยังคงมีหลวงตาแดงเล่าชาดกมาให้ทุกท่านได้พินิจพิจารณาและวันนี้ค่ะยังคงเป็นเรื่องเดิมที่สนุกสนานเราไปติดตามกันเลยนะคะกับ เมตตาธรรม ค้ำจุนโลกค่ะ
ท่านผู้เจริญทั้งหลายได้กล่าวถึงเมตตาธรรมค้ำจุนโลกและได้เล่าเรื่องของสาวใช้ผู้อาภัพที่มาได้นายหญิงผู้ใจร้ายทำร้ายร่างกายของนางอย่างเหี้ยมโหดกระชากผมตบบ้างถีบบ้างกระทืบบ้างจนนางบอบช้ำสาวใช้ผู้นี้คิดว่าถ้าไม่มีผม การที่นายหญิงจะกระชากผมตบก็คงจะเบาบางลงหรืออาจจะไม่รุนแรงจึงแอบไปหาช่างตัดผมแล้วก็ขอร้องให้เขาโกนผมของนางเสียเช้าวันรุ่งขึ้นก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปบัดนี้บนศีรษะของนางไม่มีผมสะใภ้ของเศรษฐีเมื่อเห็นศีรษะของนางไม่มีผมก็รู้เชียวว่าเป็นการหลบเลี่ยงการที่จะต้องถูกทารุณกรรมนางยิ่งกลับโมโหเดือดดาลมากยิ่งขึ้นนางได้ให้สาวใช้ผู้มีฝีมือในการถักผมเอาเชือกมารัดศีรษะของสาวใช้ผู้นี้แล้วนั่งบัญชาการเมื่อรัดศีรษะแล้วก็รัดลงไปใต้คางทำเป็นกระเช้าแล้วมีจุกอยู่ข้างบนประดุจฉลอมท่านผู้เจริญทั้งหลายลองคิดดูสิว่าความทุกข์ทรมานจะเกิดขึ้นเพียงใดคราวนี้สะใภ้ผู้โหดร้ายของท่านเศรษฐีครั้นเวลาโมโหก็กระชากจุกข้างบนแล้วตบนอกจากความเจ็บปวดที่จะกระทบเนื้อหนังแล้วเชือกที่อยู่ใต้คอของนางก็บาดหน้านางสาวใช้ผู้นี้เพียรพยายามร้องขอความเมตตาปิ่มว่าใจจะขาดแต่ก็ไม่ได้รับความเมตตาจากสะใภ้ของเศรษฐีผู้นี้เลยดูการตบของนางแต่ละท่าละทางบางครั้งก็ใช้ไม้เฆี่ยนตีด้วยคิดว่านางต้องการหลบเลี่ยงหรือหากจะพูดเป็นภาษาใจก็คิดว่ามึงจะสู้กูหรือนี่แน่เมื่อมึงจะสู้กูกำแหงกับกูมึงจะได้รู้ว่ากูเป็นคนอย่างไรความเจ็บช้ำความปวดร้าวทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นยามลับตาคนนางก็กระทำเช่นนั้นอีกโดยไม่มีสาเหตุโดยไม่มีมูลเหตุนางได้ถูกกระทำอย่างนี้จนชีวิตทนไม่ไหวแล้ววันหนึ่งนางลุกขึ้นมากลางดึกมองผ่านไปทางบานหน้าต่างในบ้านพักที่เขาจัดให้อย่างสมโสมมองพระจันทร์ที่มีเมฆหมอกมาบังก็เหมือนชีวิตของนางที่มีแต่เมฆหมอกมาบังชีวิตไม่สดใสเช่นไรชีวิตของนางก็ไม่เคยสดใสเช่นนั้นนางหวนนึกถึงภาพแต่ละภาพที่นายหญิงกระทำต่อนางแล้วยิ่งปวดร้าวประคองกายลุกขึ้นและนางก็ตัดสินใจเรื่องราวต่อไปเชิญท่านทั้งหลายได้ติดตาม
เราจะขอตบท้ายรายการด้วยบทสำคัญหลังการทำบุญทุกครั้งสำหรับวันนี้ได้เวลาแล้วค่ะเวลาที่ต้องขอลาและปรางรัตน์จะกลับมาร่วมบุญกับทุกท่านใหม่ในเช้าวันอาทิตย์หน้า ทำบุญทุกคราอย่าลืมแผ่เมตตานะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
เกิดมา เป็นมนุษย์ และพบพุทธศาสนา เป็นบุญ หนุนนำพา จงรู้ว่าเพราะบารมี จงทำแต่กรรมดี เสริมบารมีทุกวี่วัน กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล